มาดูหมูกัดกัน นัดเปิดแตดเตะ
เก้าสองยังคงใจอยู่นะ
ไม่หรอกกรรมการนะผิด คู่นี้ต้องมี ภาพรีเพลย์ ใครโกงเดี๋ยวเอากล้องให้ดูเลย ใครฟาวไม่ต้องถามเด้อใครฟาวอ่ะ ฟาววะ
ปาด
โม่มั่ววะ นัดหมูยอเซิร์ฟ ฟาวฟาว โมโหเถียงกันเอาเองรถ
ดูแต่ลูกลงดู ลูกบล็อกมันกระเด็นไม่ไปไกลเลย
ดูกสวงหักแล้วมั้งเบียร์มึงอะ บอกลูกเดียวจบเลย
ขายากขายาก เฮ้ยเมื่อกี้โดนแขนดิทางนั้นแดงแขนน่ะ
แขนแดงเงื้อนะ แขนแดงเลย
เฮ้ยยกเลย มึงปล่อยเขาดิลูกสามอ่ะ เตะปากแตกหรอก
ยังยังยังเกมแล้ว
จะเตะปากแตก
หนึ่ง
ถอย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 
เร็ว
โอ้ย